ครับแจ้งประชาสัมพันธ์ไปถึงพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดนครปฐมนะครับ แล้วก็จะแจ้งประชาสัมพันธ์ไปทางบ้านนะครับ สามารถนะครับรับชมนะครับ รับชมพิธีเปิดนะครับ และการแสดงต่างๆนะครับ ตอนนี้เริ่มไลฟ์สดในช่องออนไลน์นิวและบางแก้วทีวีนะครับ ช่องบางแก้วทีวีใน YouTube นะครับ สามารถนะครับกดติดตามได้เลยนะครับ กดติดตามได้เลยเวลามีนะครับ กิจกรรมดีๆมีข่าวสารดีๆนะครับสำหรับออนไลน์นิวและบางแก้วทีวีในช่อง YouTube นะครับ สามารถกดติดตามได้เลยนะครับ แจ้งประชาสัมพันธ์ไปถึงกำหนดการจัดงานวันนี้นะครับ ในช่วงเวลาประมาณ 17:30 น.คงเหลือระยะเวลาอยู่สักครู่นะครับท่านประธานในพิธีนะครับ ซึ่งวันนี้พิธีกรจะได้นำเรียนให้ทุกท่านได้ยืนขึ้นโดยพร้อมเพรียงกันเป็นในท่าตรงนะครับ ในท่าตรงอย่างสุภาพนะครับ จึงได้นำเรียนทุกท่านให้ทราบไว้ในโอกาสนี้เบื้องต้นก่อนครับ ในลำดับต่อไปครับ ครับและลำดับต่อไปก็ขอเรียนเชิญนะครับท่านผู้มีเกียรติที่นะครับอยู่บริเวณลานหน้าพระโรงโรจนฤทธิ์นะครับทางด้านประตูทิศเหนือได้ชมการแสดงชุดต้อนรับจากกลุ่มชาติพันธุ์นะครับ ที่วันนี้นะครับร้อยรวมดวงใจเป็นหนึ่งเดียวนะครับ มาต้อนรับประธานในพิธีครับ กับบทเพลงนครปฐมบ้านเรานะครับ
ดินแดนอันแสนอุดมนครปฐมหรือปฐมนครเป็นเมืองรุ่งเรืองมาเก่าก่อนตั้งแต่ตอนทวารวดี อุดมสมบูรณ์ทั่วถิ่นทั่วแผ่นดินนครเมืองแห่งนี้ หลักฐานทางโบราณบ่งชี้ดังปรากฏมีทั้งเชิงวิชาการส้มโอหวานข้าวสารขาวลูกสาวงามอีกข้าวหลามรสชาติหวานมัน งดงามล้นผู้คนต่างรู้กันคือสนามจันทร์พระราชวังงามสิ้น พระปฐมเจดีย์เสียดฟ้า สวยงามตาแม่น้ำท่าจีนสองฝั่งล้วนผู้คนทำกินถือเป็นฐานถิ่นแสนอุดมสมบูรณ์กลุ่มชาติพันธุ์มากมายไม่อาศัยทำกินเพิ่มพูนทั้งไทยจีนไทยรามันเจือจุน สนับสนุนทำกินรวมกัน ลาวเวียงลาวครั้งทั้งไทยทรงดำไทยยวนต่างล้วนรักใครแบ่งปัน แม้จะต่างสายชาติพันธุ์แต่ก็รักกันและรวมกันเป็นไทย ดินแดนเมืองน้ำแห่งนี้ รักษามัคคีอยู่ดีสุขใจ เป็นพี่น้องกันทั้งชาติพันธุ์และไทย ต่างพร้อมใจร่วมกันพัฒนา
ของที่นั่งรับรองแล้วนะครับ
กลุ่มชาติพันธุ์มากมายไม่อาศัยทำกินเพิ่มพูนทั้งไทยจีนไทยรามันเจือจุน สนับสนุนทำกินรวมกัน เรายังเราครั้งทั้งไทยทรงดำไทยยวน ต่างล้วนรักใครแบ่งปัน แม้จะต่างสายชาติพันธุ์แต่ก็รักกันและรวมกันเป็นไทย ดินแดนเมืองงามแห่งนี้รักษามัคคีอยู่ดีสุขใจ เป็นพี่น้องกันทั้งชาติพันธุ์และไทย ต่างพร้อมใจร่วมกันพัฒนา เพิ่มความรุ่งเรืองน่าอยู่ทั้งแหล่งเรียนรู้และการศึกษา รวมกันเป็นหนึ่งเป็นแบบอย่างตลอดมาสมดังคำว่านครปฐม
ครับและนี่คือชุดการแสดงต้อนรับจากกลุ่มชาติพันธุ์ครับ ครับเชิญนะครับ ครับและลำดับต่อไป นะครับจะได้ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติได้ชมการแสดงทางวัฒนธรรมในชุดนครปฐมบูชา มหาธีรราชศรีภัทราภรณ์โดยโรงเรียนราชินีบูรณะครับ อำนวยการฝึกซ้อมโดยท่านว่าที่ร้อยตรีดร.มนเมืองใต้รอดอยู่ครับ
เอกองค์ราชัน ที่สวงสวรรค์ ประทานสู่แดนสยาม พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนั่นคือพระนามปกครองไพร่ฟ้าสยามร่มเย็นเขตคามด้วยบารมี พระองค์ยิ่งใหญ่ ปกป้องพ้องภัย ชาวไทยทั่วปัทภี ตั้งกองเสือป่าฝึกประชาครองสู้ภัยรี ป้องศาสตร์ราชวงศ์จักรีสยามวันนี้อยู่ได้ยืนนาน สีเหลืองทอแสงอาราม แสงธรรมเหลืองงามองค์พระปฐมเจดีย์ ปฏิสังขรณ์ในพระองค์นี้ ศาสตร์บุ ทวี ปูชนียสถาน สนามจันทร์ลำค่า วังราชาสร้างไว้วันวาน พระคุณนานับประการทั้งสร้างสะพานเจริญศรัทธา พระคุณมากล้น ถ้าสร้างให้คน ลูกหลานนครปฐม ทวยราชชื่นชมถวายบังคมสดุดีทั่วลา มหาธีระราชาพ่อหลวงจากฟ้ารำลึก พระคุณ พระคุณมากล้น ถ้าสร้างให้คน ลูกหลานนครปฐม ทวยราชชื่นชมถวายบังคมสดุดีทั่วลา มหาธีระราชาพ่อหลวงจากฟ้ารำลึก พระคุณ มหาธีรราชเจ้าฟ้า ชาวนครปฐมบูชา สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ครับขอบคุณเสียงปรบมือครับกับลูกสาวพระพันปีราชินีบูรณะนะครับอำนวยการฝึกซ้อมโดยนะครับท่านว่าที่ร้อยตรีดร.